พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหม เปิดเผยผ่านแฟนเพจ Facebook ใจความสรุปได้ว่าได้ประชุมหารือในสองเรื่องสำคัญ เรื่องแรกคือมาตรการบรรเทาภาระค่าครองชีพให้กับผู้ประกันตนตามมาตรา สามสิบสาม ประกันสังคม ซึ่งตนได้เห็นชอบในหลักการให้ความช่วยเหลือผู้ประกันตนให้ครบทุกคน โดยจะเร่งนำเสนอให้ครม.พิจารณา ส่วนเรื่องที่สองเกี่ยวกับมาตรการส่งเสริมการลงทุนให้กับนักลงทุนชาวไทยและชาวต่างชาติ รวมทั้งการปรับโครงสร้างเศรษฐกิจใหม่ ภายหลังวิกฤตโควิด สิบเก้า และมาตรการอำนวยความสะดวกในการประกอบธุรกิจ ด้านนายสุชาติชมกลิ่น รัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงาน กล่าวว่านายกรัฐมนตรีเห็นชอบมาตรการช่วยเหลือแรงงานผู้ประกันตนมาตรา สามสิบสาม ในโครงการมาตรา สามสิบสาม เรารักกัน โดยนายกอยากให้ครบทุกคนที่มีสิทธิ์ดังกล่าว ส่วนเม็ดเงินจะได้คนละเท่าไหร่ ต้องรอหารือในรายละเอียดอีกครั้ง แต่เบื้องต้นรูปแบบจะเป็นเหมือนโครงการเราชนะ โดยนำเงินเข้าแอปพลิเคชันกระเป๋าตัง ยืนยันว่าคนในมาตรา สามสิบสาม จะให้ทุกคนซึ่งมีอยู่ประมาณ สิบเอ็ด ล้านกว่าคน สำหรับเงื่อนไขผู้ที่จะได้รับสิทธิ์ นายกให้ความอนุเคราะห์ตามที่กระทรวงแรงงานเสนอ คือคงเหลือเงื่อนไขเดียวคือ คนที่มีเงินฝากเกิน ห้าแสน บาทจะไม่ได้รับสิทธิ์เพียงเงื่อนไขเดียวค่ะส่วนในประเด็นเงินเดือนต่อปีรวม สามแสน บาทนั้น ถ้านำประเด็นนี้มาใช้เป็นเงื่อนไข คนที่ทำงานที่เดียวกันบางคนได้รับ แต่บางคนอาจไม่ได้ ซึ่งอาจจะมีปัญหา และไม่เกิดความสามัคคีกันในที่ทำงาน จึงคิดว่าไม่เอาเกณฑ์เงินเดือนมาพิจารณา ซึ่งนายกก็เห็นด้วยในเหตุผลนี้ค่ะตำรวจสถานีตำรวจนครบาลทองหล่อนำกำลังปิดล้อมตรวจค้นยาเสพติด ที่บ้านพักในซอยสุขุมวิท สี่สิบเก้าทับหนึ่งเก้า แขวงคลองตันเหนือเขตวัฒนากรุงเทพ พร้อมจับกลุ่มผู้ต้องหา สิบ ราย ได้แก่นายเอกอนันต์ตติยการ อายุ สามสิบเอ็ด ปี กับพวกชายหญิง อายุตั้งแต่ ยี่สิบสี่ถึงห้าสิบเอ็ด ปี พร้อมของกลางเคตามีน ลักษณะผงสีขาวอยู่ในจานแก้ว ชั่งน้ำหนักรวมถุงได้ ศูนย์จุดเจ็ด กรัม ภายหลังสืบทราบว่าบ้านหลังดังกล่าว ประกาศผ่านสื่อโซเชียล ว่าปล่อยให้เช่าเพื่อใช้เป็นสถานที่จัดงานสังสรรค์ จึงเป็นเป้าหมายเฝ้าระวัง บุคคลที่จะจัดกิจกรรมรวมกลุ่ม เนื่องจากสุ่มเสี่ยงอาจเป็นสาเหตุการแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า และเมื่อเข้าตรวจสอบภายใน พบกลุ่มชายหญิงทั้งหมด นั่งดื่มสุราพร้อมเปิดเพลงกันอย่างสนุกสนาน โดยไม่มีการป้องกันโรค จึงจับกลุ่มทั้งหมดมาดำเนินคดี พร้อมตรวจปัสสาวะพบสีม่วงเจ็ดราย อีกสามรายไม่พบสารเสพติดสอบสวนทราบว่าทั้งหมด สิบ คนเป็นชาย หก คน ทำอาชีพนายแบบ ดีเจ บาร์โฮส และนักเที่ยว ส่วนอีก สี่ คนเป็นพริตตี้และ พี อาร์ สาว โดยทั้งหมดสารภาพด้วยว่าเป็นกลุ่มเพื่อนที่ทำงานกลางคืน และตกงานตั้งแต่มีการปิดสถานบันเทิง ในช่วงที่มีการแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า จึงตระเวนเช่าบ้าน หรือห้องพักรายวัน เพื่อมั่วสุมจัดปาร์ตี้ยาเสพติดทำมาแล้วหลายครั้ง ทั้งบริเวณเลียบทางด่วนรามอินทรา และย่านเตาปูน เบื้องต้นดำเนินคดีข้อหาร่วมกัน มีวัตถุออกฤทธิ์ต่อจิตและประสาท ประเภทคีตามีนไว้ในครอบครอง เสพยาเสพติดให้โทษประเภทสองคีตามีน โดยผิดกฎหมาย ความผิดตามพรกฉุกเฉิน และพรบโรคติดต่อค่ะ ด้านนายแพทย์ทวีสิน วิษณุโยธิน โฆษกสบคเปิดเผยว่า สถานการณ์การติดเชื้อรอบใหม่ของจังหวัดมหาสารคาม และการแพร่ระบาดของคลัสเตอร์งานเลี้ยงโต๊ะแชร์ ล่าสุดมีผู้ติดเชื้อทั้งหมด สิบแปด คน โดยคลัสเตอร์โต๊ะแชร์ที่มหาสารคาม ทำให้มีการแพร่ระบาดไปอีก สอง จังหวัด คือราชบุรีมีผู้ติดเชื้อ สาม คน และขอนแก่นมีผู้ติดเชื้อ หนึ่ง คนยอดรวมจากผู้ติดเชื้อจากคลัสเตอร์โต๊ะแชร์ขณะนี้จึงอยู่ที่ ยี่สิบเอ็ด คน ส่วนการตรวจคัดกรองเชิงรุกในกลุ่มเสี่ยง ทั้งหมดมีจำนวน สี่พันหนึ่งร้อยสี่สิบเก้า คน ทราบผลแล้ว สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบเจ็ด ไม่ติดเชื้อ อยู่ระหว่างการรอผลตรวจอีก หนึ่งพันหกร้อยเจ็ดสิบสอง คน สำหรับผู้ติดเชื้อจากคลัสเตอร์โต๊ะแชร์มหาสารคาม รายล่าสุดเป็นรายที่ สิบเจ็ด ของกลุ่มโต๊ะแชร์ อาศัยอยู่ในจังหวัดตาก และเป็นรายที่ สิบแปด ของการระบาดรอบใหม่ทั้งจังหวัด เป็นแพทย์ในคลินิกเอกชนจังหวัดมหาสารคาม ที่ติดเชื้อจากการตรวจผู้ป่วยโควิด สิบเก้า กลุ่มงานเลี้ยงโต๊ะแชร์ที่เข้ามาตรวจในช่วงที่ยังไม่มีอาการป่วยชัดเจน โดยสำนักงานสาธารณสุขจังหวัดมหาสารคาม ออกประกาศให้ประชาชนที่ไปใช้บริการคลินิกนายแพทย์ปัญญา ถนนศรีราชวงศ์ ตำบลตลาด อำเภอเมืองจังหวัดมหาสารคาม ในช่วงระหว่างวันที่ ยี่สิบห้า มกราคม ถึงวันที่ หนึ่ง กุมภาพันธ์ ให้ไปรายงานตัวกับเจ้าหน้าที่สาธารณสุข เพื่อรับการประเมินคัดกรองความเสี่ยง รวมทั้งกักตัวเองเพื่อสังเกตอาการเป็นระยะเวลา สิบสี่ วัน นายจิรุตวิสารจิต อธิบดีกรมขนส่งทางบก เปิดเผยถึงการจัดทำป้ายทะเบียนพิเศษ สำหรับรถยนต์นั่งส่วนบุคคลไม่เกิน เจ็ด คน โดยสามารถกำหนดตัวอักษรมากกว่า สอง ตัว และตัวเลขในทะเบียนรถได้ว่า หลังจากนี้ต้องส่งร่างกฎกระทรวงกำหนดขนาดลักษณะ และสีของแผ่นป้ายทะเบียนรถ และการแสดงแผ่นป้ายทะเบียนรถ และเครื่องหมายแสดงการเสียภาษีประจำปี ไปให้กรรมการกฤษฎีกาพิจารณา คาดว่าภายในกลางปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ จะสามารถเปิดให้ผู้ที่สนใจ สามารถทำคำขอป้ายทะเบียนพิเศษมายังกรมการขนส่งทางบกได้ค่ะ เบื้องต้นราคาทะเบียนป้ายพิเศษจะอยู่ที่ หนึ่ง ล้านบาท โดยคำขอป้ายทะเบียนที่ผู้สนใจเสนอมา จะนำขึ้นประกาศผ่านเว็บไซต์ของกรมการขนส่งทางบก หากไม่มีผู้สนใจป้ายทะเบียนพิเศษดังกล่าว ผู้ที่เสนอคำขอป้ายทะเบียนนี้เข้ามา ก็จะได้รับสิทธิ์ในการเป็นเจ้าของป้ายทะเบียนพิเศษนี้ได้เลยแต่หากมีผู้สนใจป้ายทะเบียน หรือเสนอคำขอที่มีชื่อซ้ำกัน จะต้องเปิดประมูล โดยวิธีการประมูลแบ่งออกเป็นสองกลุ่มคือ หนึ่ง ประมูลผ่านเว็บไซต์ และ สอง การประมูลด้วยวาจาผ่านห้องประมูลค่ะ สำหรับลวดลายบนป้ายทะเบียนพิเศษยังอยู่ระหว่างการพิจารณาว่าจะให้เป็นแบบป้ายปกติ หรือป้ายที่ได้จากการประมูลเลขสวย แต่ทั้งนี้หากคนใดต้องการป้ายทะเบียนที่มีลวดลายที่ออกแบบมาเองก็สามารถทำได้ค่ะ แต่จะต้องเป็นป้ายที่มีราคาประมูลไม่ต่ำกว่า ยี่สิบห้า ล้านบาท นอกจากนี้ลวดลายที่ออกแบบมาเอง จะต้องผ่านความเห็นชอบจากกรมการขนส่งทางบก โดยต้องเป็นลวดลายที่ไม่ผิดกฎหมายและผิดศีลธรรม อย่างไรก็ตามคาดว่าการเปิดให้ขอทะเบียนพิเศษจะได้รับการตอบรับที่ดี และทำให้กองทุนเพื่อความปลอดภัยในการใช้รถใช้ถนน มีรายได้เพิ่มขึ้นประมาณ หนึ่งพัน ล้านบาทต่อปีค่ะ สำนักข่าวต่างประเทศรายงานตำรวจเมียนมาตั้งข้อหานางอองซานซูจี ผู้นำพรรคสันนิบาตแห่งชาติเพื่อประชาธิปไตยหรือ เอ็น แอล ดี พรรครัฐบาลที่ถูกกองทัพก่อรัฐประหารยึดอำนาจไปว่านำเข้าอุปกรณ์สื่อสารอย่างผิดกฎหมาย และจะต้องถูกควบคุมตัวไว้จนถึงวันที่ สิบห้า กุมภาพันธ์ เพื่อทำการสอบสวน หลังตำรวจเข้าค้นบ้านพักของนางอองซานซูจีในกรุงเนปิดอร์ และพบเครื่องรับส่งวิทยุสื่อสารวอกกี้ทอกกี้ในบ้านของเธอค่ะตำรวจระบุว่าวิทยุสื่อสารดังกล่าวนำเข้ามาอย่างผิดกฎหมาย และถูกนำมาใช้โดยไม่ได้รับอนุญาต ตำรวจกล่าวในเอกสารขอให้ศาลมีคำสั่ง ให้ควบคุมตัวนางซูจีไว้ เพื่อตำรวจจะได้สอบปากคำพยาน ค้นหาหลักฐาน และขอคำแนะนำทางกฎหมาย หลังจากที่สอบปากคำผู้ต้องหาแล้ว ในขณะเดียวกัน เอกสารของตำรวจอีกฉบับ แสดงให้เห็นว่าตำรวจแจ้งข้อหาประธานาธิบดีวินมะยิน ที่ถูกโค่นล้มจากตำแหน่ง ในความผิดตามกฎหมายการจัดการภัยพิบัติค่ะด้านพลเอกอาวุโสมินอองหลาย ผู้นำสูงสุดของกองทัพเมียนมา ยอมรับในที่ประชุมคณะรัฐบาลใหม่เป็นครั้งแรก ว่ากองทัพไม่มีทางเลือกอื่น นอกจากการยึดอำนาจ หลังจากที่คณะกรรมการการเลือกตั้ง ปฏิเสธข้อกล่าวหาทุจริตการเลือกตั้ง ของพรรคสันนิบาตแห่งชาติเพื่อประชาธิปไตย ของนางอองซานซูจี พร้อมให้คำมั่นว่าจะจัดการเลือกตั้งที่โปร่งใสและยุติธรรมขึ้นมาอีกครั้ง และจะส่งมอบอำนาจให้แก่ผู้ชนะการเลือกตั้ง แต่ยังไม่ได้กำหนดกรอบเวลาที่แน่นอนค่ะ